กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เกม Minecraft นะครับ แมป ปากัว เดี๋ยวผมหาคารจะปากัวไปนานผมก็ปากัวได้โคตร กากเลยครับผู้ชม ผมอาจจะมีเสียงฝนนะฮะเพราะเสียงฝนมันตกหนักผมมันเหงาอยากถ่ายคลิปครับ มันทนไม่ได้ เซิร์ฟนี้มันดีนะ เซิร์ฟผมอาจจะไม่ดังสักเท่าไหร่แต่ผมก็จะแหกปากแหกคอนะฝนตกผมไม่ได้ยินเสียงผมหรอก แบบน่าสนุกก็เลยลองโหลดมาเล่นดูคนเดียวนะเล่นคนเดียวเหมือนเดิม ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ไปเริ่มกันเลย แค่โดดตัวนี้ก็ร่วงละ checkpoint ที่หนึ่งปึ๊บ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 วู้ปุ๊บอ้าว วับวับชูวับชูวับดูบ้านต้นโดดตัวนี้ก่อนนะ เนี่ยเขามีโดดให้ แบบนี้อยู่ เอ้ยเหมือนเคยเล่นมาก่อนเลยไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าผมแบบมัน ดูว่าต้นโดดไปทางไหนดูคลิปปากัวบ่อยๆครับ ธรรมดาคนมันเก่ง <laughs> ขอถอนคำพูด เอ้ยเชี่ยกดโดดไม่ติด ทำไมผมโดดไม่ได้วะท่านผู้ชม มันไงต่อ อ๋อตรงนี้เหรอ โดด อันบล็อกสลามาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงนี้ตรงนู้นอ๋อ ผมเข้าใจละ เอ้ยครั้งแรกนะเนี่ยแบบนี้มันดี ไปถึง อันนี้ก็คือแบบแมปแบบดีมากดูทรงอ่ะดูดิ easy มากปากัว easy โบ อ้าว บาเรียนี่หว่า ว่าจะหลุดนึกว่าจะตกไปตายเลย ตะกี้ปล่อยมือนะตะกี้เนี่ย ชึบชึบชึบ เดอะบ็อกสลามปุ๊บ ชึบ ลืมบอกตัวด่านไปเลยอ่ะใช่เถอะด่านนี้จะเป็นด่านเหมือง ด่านแร่เปล่า ด่านแร่ ไม่ต้องจริงจังครับมากลัว ยังไงผมก็เก่งอยู่แล้วยังไงก็ผ่านง่ายๆอยู่ดี โคตรโม้เลย ชึบ ชึบ โอ้ยโอ้ย ลื่นลื่นลื่นครับ เสียงฝนนี่ก็ดังเหลือเกิน ต่อไปด่านดีเอ็นฮะด่านที่แล้วด่านนรก ด่าน มันไม่มีชื่อบอก ไอซ์หรือเปล่า ด่านนี้เป็นด่านไอซ์ ไม่ใช่ใช่ด่านหิมะ อุ้ยตะกี้ลืมตั้งตัวโดดด่านนี้เป็นด่านฟาร์มเปล่า เรนโบว์ ด่านเหตุโอ้โหเชี่ยโดดต่อเนื่องเหมือนเคยเล่นมาก่อน เขาจะลองมะเนี่ย <laughs> โดดอย่างเคยเล่นมาก่อนเลยเชี่ยโดดไปไหนต่อวะ ชึบมานี่ใช่ไหม ปุ๊บมานี่ใช่ไหม ชึบมานี่แล้วก็มานี่ เอา เดี๋ยว <laughs> ผมโดดลัดอ่ะท่านผู้ชมคือมันโดดมาได้อ่ะ มันโดดมาได้ก็ เดี๋ยวจะโดดตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวหาว่าขี้โกง โอ้โห ผ่านไปกี่ด่านแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้รับเลย เวที17แค่4นาที โหเทพเกิน ด่านนี้ง่ายใครๆก็ผ่านได้ ถ้าเพื่อนผมมาเล่นด้วยก็น่าจะนานนะ โอ้โห เอ๊ะมันจะโดดยังไงวะบล็อก น้ำผึ้งนี่น่ะ โดดได้ด้วยเหรอ มัน <laughs> โอ้โห อะไรนี้ก็สบายดีครับ ด่านเขาเรียกว่า Nether Fortress ชึบ ถ้าจะเอาบล็อกบาเรียมากั้นนะเนี่ยมันโดดข้ามไม่ได้นั่นน่ะเห็นไหมเนี่ย มันโกงเกินไปครับผมไม่ชอบ มันโดดแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละ โดดธรรมดาก็ได้อยู่แล้วไม่ต้องโดดโกงหรอก ชึบชึบ ทำได้ดีนะ ถือว่าดีทำได้สวยมากแต่ติดปัญหาที่คนที่มันจะโกงนะ มันจะได้ดูยากๆขึ้นหน่อย ไอ้ด่านนี้ ไอ้บล็อกใหม่ ไม่ใช่บล็อกใหม่นี่เขาเรียกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้ช่างเถอะลืม นี่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเรา จะเป็นหินงอกหินย้อยต่อไปทีมีตายนะ นึกว่าตาย ได้24แค่6 นาทีเอง อึบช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 ึบ วงขอวงกตอีก ลงแล้วท่านผู้ชม อ๋อนี่ ด่านหิมะหรือเปล่า ด่านนั้นเป็นด่านอะไร อ๋อ ไม่เอา บล็อกสลามมาทำไม ตอนนี้ผมก็โดดได้อยู่แล้ว แล้วมันจะโดดยังไงครับ เดี๋ยวขอลองกลับไปก่อนนะ คือมันต้องไปตรงไหน ชื่อไปตรงนี้เหรอ แล้วจะไปยังไง มันก็ต้องไปตรงนี้ต่อดิ ใช่ไหมล่ะ ใช่ ก็ถูกแล้วนี่ ด่าน Abandon Mineshaft โดดสลามไป2เด้งปุ๊บ3ดิ เฮ้ย ชึบ ชึบ มับ เนี่ย ด่าน พวกคล้ายๆพวกสมุด ตัว Enchant Jungle เดี๋ยวนะขึ้นบนหรือเปล่าวะ มันดูไกลไกล ไกลไกลเหลือเกิน มันต้องขึ้นบนสุดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ อ๋อ นี่ไง ชึบ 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 เกือบเทละ จะจบคลิปแล้วเหรอ เร็วเกิน <laughs> ปากัวภายใน กี่นาทีวะเนี่ย แป๊บนึง ไม่น่าจะถึง น่าจะถึง10นาทีแน่เนี่ย เฮ้ย ต้องจริงจังหน่อยละ อย่าให้ถึง10นาทีเด็ดขาดเลย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ล่วงเอาล่วงเอาเลย ปากัวแนะนำผมให้ปิด auto jump นะ <laughs> กดวิ่งไม่ไป เฮ้ยผมพลาดว่ะท่านผู้ชม พลาดครั้งใหญ่หลวงว่ะ ฮึบได้ ชึบ ฮู้ ไปเลยสลามดึงดอด ดึง เฮ้ย ภายใน10 นาทีอ้าว อันนี้ขึ้นฟ้าเหรอ เย้10 นาที เมื่อกี้จบแค่9 นาทีนะแต่ตอนมัน10 นาทีแล้วไง เอ๊ะ คนทำแบบนี้ดีหรือว่าดีมากนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว แล้วผมจะลอยไปไหนเนี่ยโอ้ย เดี๋ยว ต้องปรับแล้ว กินนมก่อน นม อยู่ไหน ลอยสูงเกิน ใครที่จะเล่นแบบนี้ก็มาเล่นได้นะครับ ผม ไปโหลดจากแอปหนึ่งอะลองไปเลื่อนหาดู เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันนะตอนท้ายคลิปนะผมสอนโหลดแบบนี้ให้ดูสอนโหลดแบบนี้นะ นี่คือ มันอ่านว่าอะไรกลับอะไรไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออก ก็สำหรับแบบนี้นะถือว่าดีมากๆที่ผมตอนที่ผมเล่นมานะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ถ้าอยากให้ผมเล่นปากัวอีกก็กดสัก10ถึงสัก5ไลค์พอ5ไลค์นะ ไป โหลดไปเลย กลับมาที่เดิม อ่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม เอาล่ะ มาถึงท้ายคลิปกันละผมจะมาสอนโหลดนะให้โหลดแอปนี้นะเนี่ย นะเขียนตามนี้เลยอันนี้ผมโหลดเสร็จละขี้เกียจโหลดใหม่ ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดเข้าไปเลย มันจะมาหน้านี้ใช่ไหม เน็ตช้าจังวะ เดี๋ยวครับแป๊บนึงท่านผู้ชม เข้ามาก่อน ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วท่านผู้ชมกดเข้ามาที่คำเนี้ย นะอันที่เป็นรูปแว่นขยายคือค้นหาเนี่ย แล้วก็เลือกที่ปากัวเนี่ย ใช่ ท่านผู้ชมก็เลื่อนลงมาครับ เป็นแบบนี้ โอเคนะก็กดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยเนี่ย ถ้าโหลดเสร็จจะเป็นสีม่วงนะ ถ้าโหลดไม่เสร็จไม่ใช่โหลดถ้ายังไม่โหลดก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ dropper วะน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย dropper เปล่าวะ ก็ นะ แค่นี้แหละ